สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ วันนี้บอยจะมารีวิวเจ้าตัว Blank Gun เป็น Glock 19C Gen 4 ครับ ตัวปืน Glock นะครับ เป็นงานของ RETAY นะครับ เป็นงานของ ตุรกีเลยนะ เนื้องานดีมากนะครับ Glock 19 Gen 4 เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับสำหรับเจ้าตัว Glock Blank Gun รุ่นนี้ค่อนข้างดังและได้รับความนิยมมากในบ้านเรานะครับ ตัวนี้บอยก็ได้นำมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชม เป็นไอเดีย guideline สำหรับคนที่อยากเล่น Blank Gun นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนื้องานด้านบนนะครับ สไลด์เป็นโลหะเหล็กเลยนะครับ แล้วก็ body นะครับเป็น body โพลิเมอร์ เป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ ค่อนข้างทนทานและแข็งแรงเป็นแบบ ยิงทีละนัดนะครับไม่ได้ full auto แบบ Glock 18 หรือว่ารุ่นอื่นๆที่ทำมาแบบ full auto นั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถยิงต่อเนื่องได้ ในแมกกาซีนเนี่ยบรรจุได้ 14 นัด บวกรังเพลิงอีก 1 นัดก็เป็น 15 นัดนั่นเองนะครับ กระสุนจะใช้เป็นแบบไม่มีหัวนะครับ กระสุนตัวนี้จะเป็นของโอคุซานนะครับ ขนาด 9 มม บรรจุในกล่องใน 50 นัด แต่ตอนนี้ผมบรรจุใส่เจ้าตัวแมกกาซีนไว้แล้ว ประมาณ 10 นัดนะครับ นี่นะครับเป็นกระสุนขนาด 9 มม แต่ว่าใช้งานกับปืนจริงไม่ได้นะครับ ย้ำนะ เป็น Blank Gun ที่ใช้เสียง และก็ใช้ในการแสดงภาพยนตร์ และก็สะสม เหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสมมากๆนะครับสำหรับปืน Blank Gun เนาะ แล้วก็เป็นการกีฬาได้ด้วย ถือว่าครบเลยถ้าซื้อไป และใช้งานแบบ ปลอดภัยนะครับ เนี่ยแนะนำเลย หัวกระสุนเขาจะเป็นแบบยางเขียวๆนะครับ นี่หัวกระสุนจะเป็นยางเขียวๆนะ ทุกนัดเลยนะครับ ไม่สามารถใส่กับปืนจริงได้ แล้วก็จะใช้ได้เฉพาะ Blank Gun เท่านั้นนะครับ Blank Gun ยังไงนั้นนี่ครับเวลาบรรจุใส่แล้ว ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ วันนี้จะมายิงให้รับชมนะครับ แบบบอยบ้านๆยิงที่ไร่ของตัวเองนั่นเองนะครับ เพราะว่าเสียงดังต้องออกมาข้างนอก พร้อมแล้วเดี๋ยวจะพาไปรับชมการยิงนะครับ เจ้าตัวก๊อก19 งานตุรกี นะครับ จะพามาชมการยิงกับบอยบ้านๆ ตัวนี้บรรจุกระสุนเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นสไลด์ปืน และกระสุนยังไม่ได้อยู่ในรังเพลิงนะครับ โอเค ใส่บรรจุกระสุนเรียบร้อยนะครับ สไลด์ปืน แล้วแต่นะครับว่าจะสไลด์แบบไหนนะครับ ได้หมดเลย นี่ครับผม โอเค ขออนุญาตยิงนะครับ เรียบร้อยครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ไม่มีค้างในรังเพลิงสักนัดเลย ทีนี้ครับ เทคนิคการยิงต่อเนื่องไม่ติดขัด 10 นัดนะครับ ยิงทีเดียวจบเลย โอเค ขออนุญาตเคลียร์กระสุนนะครับ ดึงออกมาเนาะ ขออนุญาตเคลียร์นะครับ เก็บแมกกาซีน นี่ครับผม เรียบร้อยครับ
Are you ready?
Ready!
Stand by. Up.
Are you ready? Stand by. Up. เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ ผิดพลาดตรงไหน ประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเจ้าตัว Blank Gun Glock 19 Gen 4 ให้รับชม หวังว่าจะเป็นผลงานอีกสักหนึ่งกระบอก หากใครหลายๆ คนที่สนใจกับเจ้าตัว Glock 19 นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่าน แล้วก็มีอะไรใหม่ๆนั้นเดี๋ยวบอยมาอัปเดตให้รับชมครับ ขอบคุณครับ